เอาเว้ย เคไม่ต้องให้ Hercules ตีอย่าง เอาเว้ย ไททันเหรอ โอ้โหพี่ อือหือ เอาว่ะ แป๊บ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  เอ้ยหลบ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 อือหือ โอ้โหเป็นไง เอาเรื่องเกิน โอ้โหวิ่งหลบง่ายเลยเนี่ย หลบง่ายไปเปล่า เออง่ายไปเปล่า เอาว่า อือหือ เอาเรื่องเกิน ไปไปกันต่อ ไปครับไปไปไป Let's go แม่งโยนลงมาแบบไม่ให้แคร์สื่ออะไรเลย ไม่แคร์เลยเลยว่าคนอยู่ข้างล่างเป็นไงหมอนี่ โอ้โหมึงจะเอาไงอ่ะอืมเอาไงฮะเอาไงครับนี่อย่ายุ่ง มึงอย่ายุ่งพระเอกพระเอกจะไปกอบกู้โลกใบนี้ช่วยหุบด้วยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง Second form มาเออ เต้ Stun Impact ไง เออ มาตัน นั่นแหละนั่นแหละเออเออเออ Blaster Blast เอาอะ อะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรเดี๋ยว โอ้โหมึงเอาหนีจริงดิ <laughs> โอ้โห โคตรเลย โคตรเลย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 โอ้โห มา เออเป็นไง โอ้โห แหมมันหลุดโลกเกิน นี่หลุดโลกเกินโอ้โหมีซิ่งอ่ะสาวซิ่งอ่ะฮะสาวซิ่งไปเลยไงโอ้โหกระหน่ำรัวๆแบบนี้ ใครๆก็ชอบ แต่กูฟี่บอมบาเดียตอนนี้เพื่อ เอาว่ะ เอาเว้ย เย้ โอ้โห เฮ้ยไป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 ไอหมอนี่มันจะปาใส่ โอ้โห อุ้ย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 ดูมันปลาดูมันปลาดิเชี่ยดิโอ้โหมันปลาแบบไปสนลูกส่งพ่อส่งแม่สนสนใครโอ้ยโอ้โหลูกลูกชิ้นลูกชิ้นก้อนใหญ่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาดิเออมึงจะเอาไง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  มึงต้องเจอน้ำ เออ water ล่าไปดีเป็นไง water ล่า เออ เออเอออือหือ โอ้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  โอ้ โอ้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  ดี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  ตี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 เออ ไฟฟอสเจอกูดิ เออไฟฟอสไปดิไง นั่นแหละมึงไททันมันเสร็จกู เออ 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 ตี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  ตีเออ second form นี่ไง เอาวะแล้วต้องทำไงอ่ะ เราต้องทำไงวะ อ๋อ โถยกูก็ไปตีอยู่นั่นแหละ ตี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  ตี เออโอ้โหแม่ง นี่ Mountain ไปดิ Mountain Cutter เป็นไงโอ้โห เอาเรื่องเกิดเป็นไง โอ้โห เอาเรื่องเกินนะครับดูดิโอ้โห นี่ไงตีไปดิ โอ้โหเป็นไงรถไฟเหาะ มาครบเซตหมดอะแต่ถ้าจักรวาลดิสนีย์แล้วมึงเอ้ย เออมาทั้งจักรวาลดิสนีย์อะบอกเลยมึง เออเออ มึงมึงมึง second form second form เออ เออเออเอออุ้ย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  เออ เร็ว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  อืมเร็ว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  เร็วเร็วเร็วเออเออ ไม่มาตีกูไม่ให้ตีเลยฮะ เออมึงไม่ให้กูตีเลย เออ มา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 เร็ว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  เร็วเร็วเออ เออ เออกูฟี่กูฟี่ผ่าหลังไป เลย นี่ไง กูฟี่ผ่าหลังไปเลย โอ้โหไง ให้ตายสิ My God My God โอ้โหมันจังเว้ยนั่นแหละเสร็จไปหนึ่ง
They're not so tough by themselves.
แล้วก็ไม่ได้ดังเดียวเท่าไหร่โห มันโง่เหมือนหิงเลย
Okay, what's
เอาล่ะไงต่อ เอา โอเค โอ้โหนี่ขนาดตัวแรกแล้วเนี่ยกูหนังเหนียวขนาดนี้ตัวที่เหลือจะหนังขนาดไหนนะฮะ อยากรู้จริงเลย ที่รู้นะ โอ้โห ตี อืม แอปเปิลลูกแพร ไป เก็บมาร์มานะ เออ ตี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  ตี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  นั่นแหละ เอาเว้ย save โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัด part ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับผมแต่ part นี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ